โอ้ย รถสปอร์ตปะเนี่ยหนู หนู โอ้ยโคตรเร็วเลยโอ้ โอ้ย โอ้ my goodness โอเคครับระหว่าง
ก็ ระหว่างรอเราจะมา
ว่าไงครับ
hunting กันนะครับ
ครับผม
ล่าสัตว์นะครับ
ระหว่างรอพาราเซอร์นะครับให้มันหิว มา
มันชื่อพาราเซอร์เหรอ
ใช่ เนี่ย
มั่วปะเนี่ย
มาดูชื่อมัน <laughs> เนี่ยพาราเซตามอล
ไหนไหนไหน โห โหแก้หวัดเลยครับเนี่ย
น
โอ้ยหิวน้ำ
ี่มาดู
หิวน้ำเดี๋ยว
อะไร กินไม่ได้
บึงก่อนมาที่บึงก่อน
<laughs> มันกินไม่ได้ <laughs> มันกินไม่ได้อุ้ยตรงนี้น้ำใสกินได้ โอเค
แล้วเอาใส่นี้ยังไงครับเนี่ยเอาใส่ canteen ยังไงครับเนี่ย
ก็เข้ามาตรงเนี่ยแล้วกด use item หรือว่าตั้งไว้ที่ช่องแล้วกดที่ช่องที่เราใส่ไว้ มันก็จะกรอกให้เลย ได้ปะ
อ๋อ
อุ้ยมาดูกบเร็ว
ที่เห็นมันกินมากกว่ากอก ก
<coughs> ดูกบเร็ว
บยักษ์ กบ อบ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 
โอ้โห
อบอบ
สงสัยมีคนไอ้นี่ไว้
กบกบ เฮ้ยเคยยินคำนี้เปล่าจับกบอะ <laughs> จับกบ
อ่ะ reload ครับ reload ก่อน
จับ
พี่อยากลองยิงดูไหมล่ะ ไปไหนแล้ววะ
มา หาไม่เจอ
เอาไหม
มา
เอาดิเอาเลย
หนึ่ง สอง จับอ้าววืด
เอา
มิส
<laughs> เอาดิเอาดิ จัดการเลยเอา โดนไหมน่ะ
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
ไอ้โดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้ว
มันมาแล้ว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 อุ้ยโอ้ยลิ้นยังยาวอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
ลิ้นยังยาวอ่ะเอา
โอ้ยโอ้ย
โดน status อะไรโดน status อะไร อุ้ย ไป
กระสุนผมนี่หมดเลยครับ
<laughs> มันรู้สึกมันจะเป็นไอ้นี่ใช่ปะ ชาใช่ปะหลับ
เป็น very sleepy ครับ
อ้าวหลับแน่นอน
ผมจะหลับอีกแล้วนะครับ
นี่ผมพกไอ้นี่ไว้
เอาเฮ้ยกำลังดูศพเลยเนี่ย
อะ <laughs>
<laughs> ทุบทำไม
ผมพกไอ้นี่ไว้พี่
บอกอะไรครับ
ไอเนี่ยช่องอันที่9ผม stimulant อ่ะ
อ๋อแล้วผมมี ท่อง Steam เยอะเหมือนกัน เรามาดู shotgun กันนะครับ
นะ นี่สามเขา
วันนี้เราจะมา test damage กันใช่ไหม
<laughs>
shotgun ครับหนึ่งนัดให้ทัดทายกันว่ากี่นัดตายครับ
สอง สอง
ครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม
หุ้ยอ๋อ อุ้ย อุ้ยยังไม่ตายโอ้โห
สองนัดไม่ตายครับ สามนัดโอ้โห
โอ้โหไหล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 
แบบนี้เขาเรียกล้มทั้งยืนไหมครับ
โอ้ย
แบบนี้เขาเรียกล้มทั้งยืนไหมครับ
ว่ะของเขาแรงจริง อุ๊ย
ขี้ใส่เลย
เดี๋ยว พี่ดูข้างหลังดิ
<laughs>
ข้างจ้องใหญ่เลย
ข้างหลัง
<chuckles> มันไปทำเพื่อนเขาเปล่า ฮะ
อะไร
<chuckles>
ระยะยาวเอ้ยระยะยาวอะ
ถึงยิงลองยิงดูไม่ใช่เอา
ระยะไกลครับ
ลูกซองอ่ะยิงถึงนะ ลองดูดิ
ลูกซอง
เล็งให้มันเนินๆหน่อยนะโอ้โห เอาดิอ้าว
มันติดไว้น่ะ
หมดเหรอ
<laughs>
ไหนเดี๋ยวไปดู
มี
ไหน อุ้ยจะเอาไอ้ ตกใจว่ะ จะมาดูว่ามันเลือดออกเปล่ามันจะมายิงไงตรงนี้
ออกไหม
ออก
หน้าไม้ครับ
อุ้ยหัวกระตุกอุ้ย
มันบอก มดกัด
โอ
โอ้โห
้ย มันช่างเจ็บปวดเหลือเกิน
ค่อยๆล้ม
<chuckles> อ้าว
<laughs> ใครจะพูดงี้อยากโดนยิงไง เฮ้ยกบสีแดงกบสีแดง
เฮ้ยไหน จัดการไรเฟิลเลย ไรเฟิลเลย เอาเฮ้ย
อ้าวมาขวางกันดูทำไม
<laughs> โอ้ยหลับ หลับแล้วไม่รู้แหละเอ้าเฮ้ยช่วยด้วย
อะไรนะมันหมอบ
เฮ้ย มันตีผมวะ
อุ้ยโอ้ลิ้นโคตรยาว
อุ้ยหลับแน่นอน
อุ้ยลิ้นโคตรยาว
กินก่อนโอ้ย อ้าว โอ้ยอะไรติดหัววะเนี่ยอะไรติดไหล่
โอ้โห
อะไรติดไหล่วะเนี่ย
ดูท่านอนท่าตายนี่แบบอ๋อมันตากแดดอาบแดด
ฮะ
เฮ้ยยิงตัวนี้ดีกว่า เราจะไหวกันไหมครับ
ไง
ไง
อุ้ยอะไรข้างหลังผมวะ
โอ้ย
อะไรข้างหลังผมวะ
อุ้ย
อะไรข้างหลัง
อุ้ย
อะไรโอ้โห
แรปเตอร์แรปเตอร์
มาจากไหนนี่มาไหนเนี่ยไหนเนี่ยเอาอะไร
อุ้ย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 แล้วจะทิ่มผมทำไม
เอา
อุ้ยทิ่ม
ทำไมนี่มันยืนอยู่เฉยๆเนี่ย เห็นนานแล้วนะเนี่ย
ทัดครับ
ฮะ
มีอะไรแค้นพี่ก็บอกนะครับ
ไหน อะไรตรงนี้มันติดเหรอหรืออะไรเนี่ย
แค้นพี่อะไรก็บอกครับ
<chuckles> มันไม่เดินเลยอะ <chuckles> อะไร <chuckles>
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับเราต้องลองกับ
ฮะ ฮะ
ไรเฟิลนะครับ
แล้วพี่จะไปไหนเนี่ย
นี่
ทำไม
ไรเฟิลมันซุ่มยิงซุ่มยิงต้องอยู่บนหิน
<chuckles>
<laughs> หมอบด้วยหมอบด้วย
เดี๋ยวจัดแสงให้
พร้อมนะครับ
จัดแสงให้
หนึ่งจัด
จัดแสง
แสงด้วย
เอาเดี๋ยว
หนึ่ง
<chuckles>
สอง
เอาอะไรล่ะ <chuckles> อ๋อติดต้นไม้ โอ้โหเว้ยได้ไงมันอาจจะมีเถาวัลย์
สองนัดครับ
ตรงนี้ไงมีเถาวัลย์เนี่ย เถาวัลย์เกี่ยวมัน
มองหน้าเหรอมองหน้า หมูสามนัดไม่ตายอ่ะถึกมาก
<coughs> ไม่สนใจเลย
สี่นัดไม่ตายอ่ะ
<chuckles> ดูท่าทางไม่สนใจเลยเนี่ย <chuckles> เอา <chuckles> โอ้โหเท่าไหร่แล้ว
เลือดเต็มตัวน่ะ6 นัดนั่นน่าจะตายแล้วมั้ง
โอ้โห
โหยังอีก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
7 นัดครับ
อื้อหือโอ้โห
ตายแล้ว
ปิวเลย เดี๋ยวอุ้ย
โหตั้ง 8 นัดเนี่ย
ตัวอะไรมันกัดวะเนี่ยอุ้ยอย่ายุ่ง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 
ตัวอะไร
ตัวเหมือนแมลงอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้มันสัตว์กินพืชนี่หว่า
เข้าใจแล้ว ไหนอุ้ยใช่เหรอ อุ้ยทำไมมันไม่ตีพี่เลยอ่ะปกติมันจะหางสะบัดนี่ เอา <chuckles> ยอมซะโดยดี อุ้ยเดี๋ยว
แถวนี้มันติดติดติด
ป่านนี้ตื่นยังเนี่ย
อะไรอะไร เออเออเออใช่ใช่ใช่
ลืมเลย <chuckles> โห
เพลินเพลิน
เพลิดเพลิน
เฮ้ยทำไมทัดวิ่งเร็วยังไง
ไหน
ไปแอบ up speed มาสินะ
<chuckles>
speed เท่าไหร่บอกมาเดี๋ยวนี้
อุ้ย เฮ้ยหลงเอาไม่ใช่
โอ้ยหิวน้ำด้วย
เฮ้ยเป็นไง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  เอาจัดไป
เป็นไง
ได้อยู่ได้อยู่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่ ยังกับเล่น Sniper Warrior เลย ข้างหน้ามีไอ้นี่ raptor หนึ่งตัว
มัน sniper อีไลนี่ว่ะ
นั่น นั่น เห็นป่ะเห็นป่ะ
ยังไงกับมันดีครับ
จัดเลยเปล่า
เห็นครับ
เอายัง
พร้อม
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง On my mark ยิง จะเอา
<laughs> นัดเดียว
ตายเลย
กดอะไร กดอะไร
ฮะ
ไม่ให้เป้ามันสั่นมีไหม
ไม่มีไม่ใช่เกมไอ้นี่นะที่จะกั้นหายใจ
ไม่มีกั้นหายใจเหรอ
กั้นหายใจ กั้นหายใจแล้วเป้านิ่ง
โหอะไรวะ
มีหรือใช่เปล่า Hold your breath
สองละสองละ
Hold your breath
ต้อง <gasps>
ไหน โอ้ยนู่นจระเข้พี่จระเข้นู่น
ไหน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 จะบังพี่ทำไม
12 นาฬิกา 12 นาฬิกา เห็นยังเห็นยัง
2 นาฬิกา
เห็นยัง เฮ้ยมันกำลังขึ้นเนินไปแล้ว
ยัง
มาขยับมาขยับมา เดี๋ยวมา
อ๋อนั่นเหรอเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหน
เฮ้ยมันทำอะไรตรงหินเนี่ย
เอายังเอายัง
<laughs> ทำอะไร เอาเร็วเลย
On my mark
สอง โดดมันเนี่ย
มันแข็งมากอะ
ได้ข่าวว่าโดนต้นไม้
โห มันหนังมันแข็งมากอะ เฮ้ย พี่อยู่ไหนน่ะ เฮ้ย โอ้โห
ยิงเลยครับ
โคตรเท่อะดำน้ำยิงอะ <chuckles>
<laughs> ดำน้ำจริง
อึ๊บ
เอามันหายไปไหนละ
นี่ไงโอ้โหเรียบร้อย
กลิ้งกลิ้งโหลอยด้วย
หงายเลย
<laughs> ลอย
เยี่ยม ไงล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแมลง ระวังระวัง ลองมันตอด
ทำไมครับ
อุ้ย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 
เฮ้ยป่านนี้ป่าน
ฮะ
ป่านนี้
ไงครับ
ทำเสร็จแล้วมั้งเนี่ยไปดูกันไหม
ปะ
เราซนกันมานานแล้ว
โอเค <laughs> โอ้ย
นี่ไปแอบ up speed มาใช่ไหมเนี่ย
ดูดิ ฮะ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ
แอบ up speed มาเนี่ย
120 <laughs> กิโลเมตรต่อชั่วโมง
กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 120%เหรอ
120ของพี่เท่าไหร่
120%ของพี่เหรอ
ไหน
196%ครับ
โอ้ย รถสปอร์ตปะเนี่ยหนู หนู โอ้ยโคตรเร็วเลยโอ้ โอ้ย โอ้ my goodness โอ้ย โอ้ยทำได้ไงวะไหนไปดิ
ไปครับ
ไปดิ
<laughs>
ไปดิ1 2 3โอ้โห เฮ้ย ข้ามเขาไปเลยอ่ะโอ้โห ตามแทบไม่ทันเฮ้ยเอา
เดี๋ยวพี่ว่าพี่หลงทาง
หาย เอาหายหาย หายหาย ไงล่ะหายเลยหายเลย
อยู่บนเขาเนี่ยไม่เห็นเหรอ
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตื่นแล้วตื่นแล้ว มาดูเร็วมาดูเร็วโอ้โห
ไหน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 
ดูดิตัวยังใหญ่อ่ะ
สุดยอด ขี่ได้ไหมเนี่ยขี่ได้ด้วย
เดี๋ยวอ่าน <laughs> มีอ่าน เดี๋ยว พี่เอาอ่านมาเปล่า
นะ ไม่ได้เอามาครับ
อ้าว <laughs> จะไปยังไงล่ะเนี่ย นะจะไปยังไงเดี๋ยวเอาเนื้อคืนก่อน ชึบ
ปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้
<laughs> ใช่เหรอ ใช่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พาทัวร์ โซนใหม่เรียบร้อยนะครับโซนอะไรนะพี่โซนบึ้ง
โซน
โซนอะไร
บึงเหรอ มันใช่บึงเหรอ
อ้าว
บึงก็ได้บึงครับบึง
<laughs> แล้วโซนอะไร
บึงบึง
โอเค
บึงก็ได้บึงบึง
แถมจับตัวอะไรนะพาราเซอร์ตามอนบุ้ย อ้าวนิ่ง <laughs> นิ่ง เฮ้ย อ้าวหาย เอ้า <laughs> หลุดเฉย โอเคครับ วันนี้เราก็ได้พาราเซอร์มา1ตัวนะครับ และนี่อยู่ดีก็หลับไปเฉยเลย <laughs> โอเคครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับผมและเดี๋ยวไว้ part หน้าเรามาดูกันนะครับว่าเราจะมาจับตัวอะไรกันต่อไป ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามสำหรับวันนี้ขอเป็นวันที่ดีครับ See you again later until next video. Yeah.